มาแล้วนะครับตอนนี้ถ้านักแบดมือใหม่นะครับอยากจะได้ไม้แบดราคาที่ไม่แพงราคาเพียง990 บาทเฉพาะไม้นะครับของ kumpoo Power Control R89 เนี่ยราคาเพียง990 บาท นะครับ เฉพาะไม้นะครับแถมซอง เป็นผ้า สวยงามให้ใช้นะครับไม้ตัวนี้สามารถขึ้นเอ็นตึงได้ นะครับเล่นได้จนคุณมีฝีมือเลยถ้าเป็นนักแบดมือใหม่เนี่ยนะจะมี2สีนะนี่จะมี2สีราคาไม่แพงเลยราคาไม่แพงเลยนะครับน้ำหนัก 4U กลุ่มนี้เป็นน้ำหนัก 4U นะครับเวลาตีแล้วเนี่ยพวกนี้นะฮะตีสบายเลยไม้พวกนี้ นะครับเนี่ยตีสบายเลย นะไม่ต้องใช้แรงมากเลยเนี่ยราคามันเขาทำราคาพิเศษมาเดิม 1,390 บาทขายเพียง 990 บาทเฉพาะไม้เอ็นก็เดี๋ยวเรามาเลือกกันว่าคุณจะได้มิลลิเมตรเท่าไหร่ 0.63 มิล 0.65 มิลสำหรับไม้ที่สปริงดีๆนะขึ้นแล้วสปริงดีๆเนี่ยเอ็นความรู้สึกพวกเนี้ย นะครับ ก็สามารถเล่นได้ขึ้นได้ตั้งแต่20 ปอนด์25 26 27 ปอนด์ก็ขึ้นได้ นะครับแต่ว่ามือใหม่อย่าไปเล่นปอนด์สูงมากนะครับมันจะ <laughs> ตียากไป นะครับอย่างน้อยถ้าคุณผู้ชายตีสัก24 ปอนด์ผู้หญิงสัก22 ปอนด์นี่เหลือเฟือ นะครับไม้พวกนี้ นะครับก้านไม่แข็งมากนะครับตีสบายครับตีสบาย นะครับเนี่ยนะครับตีสบายราคาไม่แพง นะครับตอบโจทย์นะครับสำหรับท่านที่หาไม้ราคาไม่สูงนัก นะครับที่จะไปเล่น นะครับ